พูดถึงการเปิดตัวคอลเลคชันในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ค่ะ ก็เหมือนเราอยากทำให้ BLKGEM อะค่ะ มีหลากหลายค่ะ ไม่ได้แค่เป็นแบบว่าที่ที่สร้างศิลปินอย่างเดียว เพราะว่า culture ของศิลปินมันมีหลายอย่างรวมถึงเรื่องของแฟชั่นนะคะ ก็เลยอยากนำเสนอเรื่องนี้ แล้วก็บวกกับว่า BLKGEM อะเป็นสถาบันที่สร้างศิลปินรุ่นใหม่ๆนะคะ น้องๆไอดอลรุ่นใหม่ๆอะค่ะ ก็อยากจะให้ตัวแบรนด์ของ BLKGEM BLKGEM APPAREL เนี่ยค่ะ เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
ความคิดกับจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง
จริงๆมาจากความชอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แต่แต่จริงๆลึกๆก็คือมีความกลัว เพราะว่ามันมีคนที่แข็งแรงในแฟชั่นเยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่เราอยากนำเสนอค่ะ เราแค่อยากเสนอว่าเนี่ยมันเป็นสไตล์เราอีกหนึ่งสไตล์ที่คนอื่นๆสามารถแบบว่ามาชมแล้วก็ดูว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยเราไม่ได้หวังว่าโอ้โหเราจะต้องแบบบูมอลังการอะไรเงี้ยเราอยากสร้างตรงนี้ให้กับ culture ของ artist นะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีเสื้อผ้าใส่มากขึ้นเพราะว่าทุกวันก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆเวลาจะถ่ายคอนเทนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่า BLKGEM น่าจะตอบโจทย์ค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ง่ายค่ะ เหมือนกับว่าแค่ mix and match ค่ะ
แล้วการแต่ละการออกแบบแต่ละการดีไซน์นี่คิดค้นยากไหมครับเจด้า
จริงๆการออกแบบมาจากว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็มันมีน้องทีม Dot Different นะคะ น้องตากับน้องเต๋าค่ะ ที่เขาถนัดเรื่องงานแฟชั่นอยู่แล้วอะเราก็เอามาบอกว่าเนี่ยเราชอบแบบนี้ อยากทำแบบนี้ อยากได้แจ็คเก็ตแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะมาช่วยกันว่าเอาผ้าแบบไหนวัสดุแบบไหนอะไรค่ะ มันมาจากที่คอลเลคชันแรกค่ะ มาจากความเป็นตัวเอง
ครับ
ว่าชอบอะไร แล้วก็อยากนำเสนอความเป็นตัวเราผ่านไปค่ะ
ครับถามความรู้สึกน้องๆก่อนค่ะเจเจเป็นไงบ้างลูกมาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ของแบรนด์
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่า
เจเจขยับ ขึ้นมาเลยลูก
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วมกับแฟชั่นโชว์รอบนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ BLKGEM เนี่ยภาพของเราที่เราคิดไว้อะคือน่าจะเป็นแบบ Academy ที่สร้างศิลปินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลายที่มันเป็นแบบลายแฟชั่นลายเสื้อผ้ามาด้วยผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็น movement ที่มันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็รอที่จะเห็น movement ต่อๆไปของ BLKGEM อีก
ครับก็จริงๆในใน part ของแบบ personal อะครับความรู้สึกส่วนตัวอะครับก็รู้สึกว่าคือ BLKGEM ก็เป็นครอบครัวที่แบบเราเราอยู่กับครอบครัวนี้มานานมากอะครับแล้วพอได้ได้เป็นส่วนหนึ่งในในงานยิ่งใหญ่ในวันเนี้ยครับที่ที่ launch แบบแบรนด์แฟชั่นก็รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบ special แบบพิเศษมากๆอะครับแล้วคือผม proud แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอะครับ
ถามความรู้สึกของฝั่งสาวๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้างตัวแทนก็ได้ครับ
ค่ะก็
วันนี้ได้มาใส่คอลเลคชัน
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับคุยเจด้ามากค่ะ คือเสื้อผ้าที่คุยเจด้าออกแบบมามันมันถูกต้องมากค่ะ มันแบบมันใช่เลยค่ะก็ก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
PERSES ครับ
ครับผมก็เอาจริงอย่างที่ทิกเกอร์บอกครับผมว่าเราอยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วตั้งแต่ตอนที่เรายังเริ่มเทรนด์แรกๆเลยครับผมแล้วก็เห็น BLKGEM ขยับขยายขึ้นแล้วก็เห็นทำแบรนด์แฟแฟนแฟชั่นเสื้อผ้าด้วยก็เอาจริงดีใจกับคุณเจด้าครับแล้วก็ดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งจริงๆ
ครับ
เจด้าครับเวลาใครสนใจที่อยากจะซื้ออย่างไรครับต้องเป็นยังไงบ้าง ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
โอเคค่ะโหยจำไม่หมดเลยนะ
เราไม่เป็นไรครับต่อเอาคร่าวๆแบบเพื่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นนะ
ได้
โอเค ก็ถ้าว่าใครแบบสนใจนะคะ เสื้อผ้าที่แบบเป็น street basic นะคะ ที่ทุกคนสามารถหยิบมา mix and match ได้ง่ายๆนะคะ มีเสื้อผ้าที่ดู basic เราไม่ต้องแต่งตัวจัดก็ได้นะคะ เราแต่งตัวแบบ everyday looks นะคะ ที่แบบเป็นแบบทุกคนได้ก็สนใจก็ติดตามที่เอ่อ BLKGEM นะคะ dot apparel นะคะใน ไอ จี นะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นในนั้นก็จะมีในเรื่องรายละเอียด พูดถึงเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆ ที่สามารถเข้าไปซื้อของในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
น้องๆครับเชิญชวนแฟนๆเผื่อแฟนๆอยากจะมาใส่คอลเลคชันเหมือนเราก็ได้ครับเป็นตัวแทนก็ได้คุณเจเจก็ได้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับ อย่างที่ครูเจด้าบอกนะครับผมก็สามารถติดตามได้ในอ่าทุกช่องทางของ BLKGEM นะครับผมแล้วก็ผมว่า step ต่อๆไปก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
ค่ะ
ขอบคุณครั บเดี๋ยว insert นิดนึงนะครับ
ค่ะ ไงนะอะไรนะ อ๋อโอเค